สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกสี่นะครับ ก็วันนี้แอดก็จะมาสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ขออนุญาตอัปเดตการก่อสร้างโบสถ์สองชั้นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในงวดที่สี่นะครับ จากสิบสามงวดนะครับ ก็ส่วนของรายละเอียดเดี๋ยว เราคงจะแจ้งทางไลน์ให้ทราบนะครับ เดี๋ยวจะมีไลน์กลุ่มนะครับ ก็ ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไป สรุปโค้งสุดท้ายกันเลยนะครับ ก็มาจากวัดแอดก็มาอยู่ที่บ้านคุณยายฝันแม่นนะครับ วันนี้คุณยายไม่อยู่นะครับแต่ว่า คุณยายฝันอยู่นะครับเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็อันนี้นะครับเบอร์ โทรเบอร์ไลน์ของโชคดีชาแนลนะครับ เป็นรูปผู้ชายยืนถือกีตาร์เหมือนใน YouTube นี่แหละครับ เอ่อก่อนอื่นก็เอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปตัวเลขกันนะครับ เอ่อเริ่มกันที่ เลขคุณสายพินนะครับวันนี้คุณสายพินก็ยังฝันดีนะครับว่าเขาเอาข้าวสารมาให้เหมือนงวดที่ออก เจ็ดหนึ่งนะครับก็ถูกเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองงวดนี้เจ็ดสามจะมาหรือเปล่านะครับเพื่อน เอฟ ซี ก็ถือว่าเป็นเลขที่กระแสดีมากเลยนะ เออทีแรกแอดว่าจะไปถ่ายเหมือนกันก็เลยไม่ได้ไปถ่ายนะครับ เอาต่อมานะครับเลข เออเลข นี่นะครับเลขหลานของณเทคนะครับ คือที่เห็นในเสาเป็นคลิปแรกของงวดนี้นะครับคือเลขนี้นะครับห้าหก อีกตัวหนึ่งคือไม่เห็นนะครับเห็นในเสาก็แต่เขาคิดว่าเป็นเลข เลขที่มาข้างบนนะครับ แล้วมาต่อกันที่ คลิปไม่เยอะนะครับ เลขเอ่อเลขคุณยายเลยแล้วกันนะครับ คุณยายฝันแม่นนะครับ ของเรานะครับงวดนี้คุณแม่เห็นเป็นสีแดงเลยนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่เห็นสามตัวเป็นสีแดง ก็กับเลขสองตัวนะครับส่วนเลขสามเพื่อน เอฟ ซี ถามว่ามายังไงนะครับ คือในฝันเขาบอกว่าถ้าถ้ามัน คือเขาเน้นสองเก้าแหละแต่ถ้ามาคู่กันมันจะมีเลขสามมาตัวหนึ่งแอดก็ไม่กล้าเขียนใหญ่ เหมือนงวดที่คุณแม่เห็นสามห้าใน ในวัดเนาะข้างหน้าเป็นหกกับเก้าคือคุณแม่เห็นไม่ชัดแต่ส่วนเลขที่คุณแม่เห็นในหินนะจะเป็นหนึ่งเจ็ดนะ คือเห็นแต่เขามาบอกย้ำอีกทีในฝันก็คือสามตัวเลยนะครับ ก็ จะไปตรงกับ นี่นะครับเลขรถไฟไหม้ อันนี้เลขรถไฟไหม้นะครับนะทะเบียนก็ คล้ายกับคุณแม่เลยนะครับ ส่วนยางนะครับแอดไปดูให้เพื่อน เอฟ ซี แล้วนะครับ ยางก็เป็น สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ก็คือหน้ายางเนาะอันนี้ขนาดความหนาของยางแล้วก็ขอบล้อล้อล้อแม็กเนี่ยกระทะสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขนี้อีกนิดนึงในยางน่าจะเป็น รุ่นของยางนะหกแปดสี่ ทู อันนี้เป็นภาษาโรมันเนาะ แอดเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ ก็ส่วนนั้นก็จะมีเลขของน้องไม้เนาะ โอ้เพื่อน เอฟ ซี นะครับเมื่อกี้แอดลืมเล่า ลืมเล่าความฝันของคุณแม่เมื่อคืนนะครับคุณแม่เห็นเลขนะครับไม่ไม่เปลี่ยนนะครับเพียงแต่เห็นแค่เนี้ย เห็นแค่สองตัวเท่านั้นเองนะครับ คือไม่ฝันเปลี่ยนเลยนะงวดนี้นะครับ แต่เห็นแค่สองตัวนี้เลขนะครับที่มาย้ำนะครับไม่มีเสียงพูดไม่มีอะไรนะครับเห็นแค่เลขลอยมาอะไรประมาณนี้นะครับเห็นเลขแค่นั้นเองนะครับ ก็เลขน้องไม้ หลายท่านได้ยินเป็นหก หกหนึ่งเนาะน้องไม้บอกครั้งแรกหกหนึ่งแต่ที่ชัดเจนสุดๆก็คือห้าหก อ๋อห้าหกแล้วก็ส่วนเลขนี้นะครับ เอ่อ น้องไม้สอโทรมาบอกว่าน้องไม้บอกยายเอาหูมานี่ เอาหูมาคือ คือกระซิบให้ฟังว่าหนึ่งแปดเก้านะครับอันนี้คือกระซิบบอกยายนะ ไม่รู้มายังไงครับตัวนี้แอดก็เขียนเพิ่มเติมให้เลยกันเนาะ ก็ถือว่าเป็นเลขที่ เลขที่ยังไม่มาในปีนี้ที่ว่าสวยๆก็จะมีเนี่ยหกสี่ห้าหกหกห้าแล้วก็แปดเก้าเลขสามตัวนี้ยังไม่มาเลยนะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ แล้วก็ล่าสุดเมื่อเช้านี้นะครับ เลขน้องชองนะครับลูกชายคุณยายฝันแม่น ได้เลขอย่างนี้เลยนะครับ แอดบอกเพื่อน เอฟ ซี เลยนะครับ ถ้าถ้าถ้ารัฐไม่มาก็ อาจจะมาต่างประเทศนะครับ แล้วทำไมไปตรงกับเลขคุณยายคุณยายยกหม้อนะ แอดพูดไปไม่รู้ เอฟ ซี เพื่อน เอฟ ซี จะเชื่อหรือเปล่าคุณแม่ที่บอกวันนั้นคุณแม่เห็นตื่นมาคุณแม่เก็บได้เหรียญพศสองห้าหกหนึ่ง เอ่อ หอยอันก็ออกห้าหกหนึ่งนะครับ แล้ววันนั้นคุณแม่ฝันว่าเขาเอาไข่พะโล้มาให้ มองไปเป็นคือมีไข่อยู่สองใบ มองไปก็จะมีเลข เลขเจ็ดอยู่คุณแม่ก็ว่าเจ็ดศูนย์เลขมันออกศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก่อนนั้นสองศูนย์เก้าเก้า โอ้ แอดว่าเนี่ย ตามเด้อ วันนี้น้องชองอ่ะช่วงนี้จะเขาจะไปต่างประเทศประจำมาตรงกับคุณแม่นะ คือคุณแม่ถ้าแกเห็นยังไงนะอายกหม้อเนี่ย ประจำเลยนะแอดว่าสำหรับเพื่อน เอฟ ซี ที่ชอบไป ไปเที่ยวต่างประเทศนะ โปรดเก็บไปพิจารณาเลยนะแอดบอกได้เลยนะ คุณแม่เนี่ยเนี่ยอาจจะไม่มาอันนี้คือเลขคุณแม่เห็นนะ คือเห็นไม่ใช่ฝันนะครับอันนี้คุณชองฝัน สลับกันนะครับแล้วก็แนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึง สำหรับเท่าที่แอดดูมาตั้งแต่ต้นปียันมาถึงตอนนี้นะครับกระแสเลขก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับคือหวยเขาจะไม่ให้เราเห็นรอยเขาเกินสามงวดนะครับ แต่ที่ที่เห็นเห็นแอดเห็นก็คือว่า เลขหนึ่งที่คนคนคนไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยให้ความสนใจคือเลขดาว งวดนี้เลขดาวนะครับ เดี๋ยวดูนะ นี่นะครับดาวเด่นของช่วงนี้นะฮะแอดสังเกตดาวมายังไงหวยชอบออกอย่างนั้น เด่นที่สุดก็คือเลขหนึ่งนะครับท่านใดที่ชอบหนึ่งก็จับเอานะครับใครอยากเป็น อาจารย์ใบ้หวยก็ไม่ยากครับเอาเลขดาวมาชอบหนึ่งก็อะไร หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกอ่าไปตรงเลขดังหนึ่งห้าเอา อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแอดเรียงให้ดูนะแต่โดยส่วนตัวและแอดชอบเนี่ย นี่ส่วนตัวนะชอบเลขน้องไม้อะอยากให้น้องไม้ถูก อยากให้เลขน้องไม้ออกนะก็ไปตรงกับ ล้อรถ ล้อรถไฟไหม้ไฟไหม้จนล้อแบบยุบลงไปเลยนะแต่ขอบสิบเจ็ดก็ถือว่าตรงกันนะ ตรงกับเลขคุณแม่ด้วย ถือว่าเลขไม่เยอะนะครับนี่คือหลายที่นะของงวดนี้ของโชคดีชาแนล แต่ถ้าถ้านับตามกำลังเลขแล้วเลขมันจะเรียงกันอย่างเงี้ยนะดาวอาทิตย์นี่เด่นสุดรองลงมาก็เป็นดาวพฤหัส หลังจากดาวพฤหัสก็จะเป็นดาวศุกร์และก็ดาวเสาร์ถ้าเรียงกันจริงๆก็คือหนึ่ง ห้า หกแล้วก็เจ็ดแต่แอดชอบเรียงอย่างนี้แอดว่าเผื่อมันจะเข้า <laughs> พอดีคู่นี้เป็นเลขเขาเรียกคู่มหาจักร ดาวพฤหัสกับดาวศุกร์นะครับเอาละครับเพื่อน เอฟ ซี ถ้าคลิปนี้ยาวแอดก็ต้องขออภัยนะครับโดยส่วนตัวและแอดชอบประมาณ ห้าหก นาทีนะครับเพราะไม่ต้องการให้มีโฆษณาคั่นนะครับ ก็บางท่านบอกว่าโง่หรือเปล่า <laughs> คือเอาใจแลกใจครับผม ก็เป็นสไตล์ครับมันเป็นสไตล์ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับวันนี้อาจจะไม่มีการเชียร์นะครับ เอ่อเดี๋ยวเราก็ต่างคนต่างลุ้นแล้วกันนะครับว่างวดนี้ จะมีเลขไหนเข้าบ้างหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ